สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับ Kru nan อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ Kru nan ก็ยังคงมีคำทักทายนะคะของประเทศอาเซียนมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยค่ะ และคำทักทายที่ Kru nan นำมาฝากในวันนี้ก็คือคำว่าสวัสดีนั่นเองค่ะ สวัสดีนะคะเป็นคำทักทายของประเทศกัมพูชาค่ะเด็กๆ แปลว่าสวัสดีนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะ Kru nan ก็ยังคงมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยค่ะคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ในวันนี้ที่ Kru nan นำมาฝากเด็กๆก็คือคำว่า toy ค่ะ แปลว่าของเล่นนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาสะกดรหัสอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ toy T O Y อ่านว่า toy แปลว่าของเล่นนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็คงยังอยู่ในหน่วยวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ Kru nan ก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในเรื่องของเล่นที่อยู่รอบตัวนะคะ และการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆนะคะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน เราก็ต้องไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวจังหวะหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวพร้อมๆกันเลยค่ะ
มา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 พวกเรามามาวันนี้นะเรามาเล่นกัน เด็กผู้หญิงชอบเล่นตุ๊กตา เด็กผู้ชายส่วนนักชอบเล่นเครื่องบิน เล่นเกมตัวต่อดีไหมดีไหม หรือจะเล่นรถไฟออกวิ่ง เล่นเสร็จแล้วจะทำยังไง เล่นเสร็จแล้วจะทำยังไง มามาช่วยมาเก็บด้วยกัน เล่นเสร็จแล้วนะตุ๊กตา อีกเครื่องบินเราเก็บเข้าที่เดิม ตัวต่อที่รื้อออกมา รถไฟด้วยนะก็เก็บที่เดิม เพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้ง เพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้งจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน เด็กผู้หญิงชอบเล่นตุ๊กตา เด็กผู้ชายส่วนนักชอบเล่นเครื่องบิน เล่นเกมตัวต่อดีไหมดีไหม หรือจะเล่นรถไฟออกวิ่ง เล่นเสร็จแล้วจะทำยังไง เล่นเสร็จแล้วจะทำยังไง มามาช่วยมาเก็บด้วยกัน เล่นเสร็จแล้วนะตุ๊กตา อีกเครื่องบินเราเก็บเข้าที่เดิม ตัวต่อที่รื้อออกมา รถไฟด้วยนะก็เก็บที่เดิมเพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้งเพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้งจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน เพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้งเพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้งจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนมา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 พวกเรามามาวันนี้นะเรามาเล่นกัน
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ มีใครเคลื่อนไหวร่างกายไหมเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้เรื่องของเล่นที่อยู่รอบตัวนะคะ และการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆกันเลยค่ะ ของเล่นนะคะที่อยู่รอบตัวเรานะคะทำจากวัสดุต่างๆนะคะ ซึ่งอาจเหมือนหรือแตกต่างกันออกไปในนั่นเองค่ะเด็กๆและวัสดุนะคะที่ใช้ทำของเล่นก็มีอยู่หลากหลายชนิดเลยนะคะ บางอย่างนะคะทำจากวัสดุที่ อ่อนนุ่มนะคะ บางอย่างก็แข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็ยังมีบางอย่างนะคะ เบาบางแต่หักง่ายเองนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ วัสดุที่ใช้ทำของเล่นค่ะ วัสดุที่ใช้ทำของเล่นนะคะ อย่างแรกเลยก็คือของเล่นที่ทำจากไม้ค่ะเด็กๆอ่าของเล่นที่ทำจากไม้นะคะ ก็จะมีความแข็งแรงนะคะ แต่ผุง่ายเมื่อเวลาโดนน้ำบ่อยๆนั่นเองค่ะ แล้วก็ไม่มีความยืดหยุ่นนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ของเล่นที่ทำจากยางค่ะ ของเล่นที่ทำจากยางนะคะ ก็จะมีความยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็ทนทาน แต่แต่ก็ถ้าโดนความร้อนสูงนะคะ ก็จะทำให้หลอมละลายได้ง่ายนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ของเล่นที่ทำจากพลาสติกค่ะ ของเล่นที่ทำจากพลาสติกนะคะ ก็จะมีน้ำหนักที่เบาค่ะเด็กๆ และมีสีสันสวยงามนะคะ แต่ก็จะแตกหักง่ายนะคะ เมื่อเจอความร้อนบ่อยๆนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ของเล่นที่ทำจากผ้าค่ะเด็กๆอ่าของเล่นที่ทำจากผ้าก็จะมีความเหนียวนะคะ และอ่อนนุ่มนั่นเองค่ะเด็กๆอ่าเมื่อเราเรียนรู้ไปแล้วนะคะ กิจกรรมต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมใบงานสร้างสรรค์ค่ะ กิจกรรมใบงานสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเรียนรู้กับครูเล็กเลยนะคะเด็กๆ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กับครูเล็กเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้ เรื่องของเล่นรอบๆตัวเด็กๆไปแล้วใช่ไหมคะ จากคุณ Kru nan ใช่ไหม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีใบงานมาให้เด็กๆทำเหมือนเดิมค่ะสำหรับใบงานวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ พับจรวดค่ะ เด็กๆอยากพับไหมคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆอยากพับนะคะ เรามาเริ่มพับกันเลยค่ะเด็กๆค่ะ ค่ะก็มีกระดาษ เอ สี่ นะคะ เด็กๆเตรียมกระดาษ เอ สี่ ขึ้นมานะคะ แล้วก็ เด็กๆก็ทำไมคะ พับครึ่ง บนกระดาษ เอ สี่ ไปเลยนะคะ เมื่อเด็กๆพับครึ่งเสร็จแล้ว เด็กๆกางออกค่ะ กางออกแล้วเด็กก็พับ ปลาย เข้าหากันทั้งสองข้าง นะคะ พับปลายเข้าหากันทั้งสองข้างเป็นแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาพับปีก จรวดกันนะคะ พับปีกข้างๆเข้ามาสองข้างเลย นะคะ พับเสร็จแล้วค่ะเราก็ พับ ตัวเข้าไปข้างในนะคะ อ่ากางปีกออก เป็นจรวดแล้วเห็นไหมคะ พับง่ายๆเลยค่ะนะคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆอยากได้จรวดที่มีสีสันนะคะสวยงามให้เด็กๆเติมสีสันบนจรวดของเด็กๆได้เลยนะคะเด็กๆอยากได้จรวดสีอะไร ลายอะไรเด็กๆก็เติมลงไปได้เลยนะคะ นะคะแต่งเติมลงไปได้เลยนะคะค่ะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ หมดเวลาแล้วคุณครูขอตัวไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย